เป็นทำอะไรเคยมันมันรู้สึกแบบอารมณ์แบบเวลากินข้าวแล้วรู้สึกเหนื่อยไหมหรือว่าท้ออะไรทุกอย่าง อันนี้อารมณ์แบบนั้นเลย นี่กินมาพักหนึ่งแล้วดู มันยังไม่ยุบให้เลย มันเหมือนกับไม่มีจุดหมายปลายทางว่าที่จะ ที่จะหมดอ่ะ มันรู้สึก ไม่เคยไม่ ไม่เคยมีอารมณ์นี้มาก่อนมันท้อมากเลย นี่แหละที่มาแบบว่า นับภาษาอะไรทำงานกินข้าวยังท้อเลย ยังเหนื่อยเลย สัว สร้างมาแล้วเขาบอกว่า กินบ่หมดปาบอีกเท่านึง ต้องสู้กินให้หมด อืม อืม